สวัสดีครับ Kru Bond นะครับ ตอนนี้ Kru Bond ก็กำลังเดินทางนะครับไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ตอนวันศุกร์ห้าโมงเย็น ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว รถติดแบบไม่ขยับเลย ไปไหนไม่ได้เลยอยู่บนทางด่วนนะครับ You know, I took the expressway from Suksawat Road and now heading to Din Daeng to go to Future Park Rangsit. But the traffic now is so bad. No cars moving at all. You see, the speed that we can make is like zero kilometers per hour. The time is five twenty-six right now on Friday night in Bangkok. We should be able to get to our destination at seven maybe. ก็จริงๆอยู่ไกลนะครับ ไม่น่าเลย มีนัดต้องไป <laughs> ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บ้านอยู่แถวสุขสวัสดิ์ ก็ไหนๆแล้วก็รถติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาษาอังกฤษกันดีกว่า คำว่ารถติดภาษาอังกฤษก็คือ traffic jam นะครับ traffic jam คำว่า traffic เฉยๆ แปลว่าการจราจรนะครับ jam ก็คือที่มันติดขัด ทีนี้ทางด่วนครับ คำว่าทางด่วนก็คือคำว่า expressway express ก็คือคำว่าด่วน แปลว่าด่วนนะครับ way ก็คือทางนะ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งที่ประเทศไทยใช้กันก็คือคำว่า tollway tollway T O L L W A Y นะครับ tollway ถ้า expressway ก็คือทางด่วนที่จ่าย ห้าสิบ บาทเนี่ย ที่มี Easy Pass จ่าย ห้าสิบ บาทเนี่ยครับ อันนี้คือ expressway tollway ก็อย่างเช่น วิภาวดีรังสิตที่ไปดอนเมือง อันนั้นก็ tollway นะครับ หรือว่าสายเอ่อบางนาตราด อันนั้นก็เป็น tollway เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต่างกันยังไง tollway กับ expressway You know, it's so boring to be stuck in a traffic jam like this in Bangkok. คำต่อไปครับ สัญญาณไฟจราจรครับ ถ้าเราขับรถอยู่พื้นถนนข้างล่างใช่ไหมครับ ก็อาจจะมีสัญญาณไฟจราจรเขาเรียกไฟแดงใช่ไหม ภาษาอังกฤษเรียกว่า traffic light traffic light ก็คือสัญญาณไฟจราจรนะครับ ไม่ได้เรียกว่า red light นะครับ บางคนไปแปลตรงตัวว่า red light red light คือไฟสีแดงนะครับ ถ้าบอกกับฝรั่งว่า red light บางคนก็อาจจะเข้าใจ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นแค่ไฟที่มีสีแดงแค่นั้นเอง เขาจะไม่เข้าใจว่าเป็นเสาขึ้นมาแล้วมีสามสีเป็นสัญญาณไฟ จะไม่เข้าใจแบบนั้นนะครับ ถ้าอยากจะให้เข้าใจแบบนั้นเลยก็ต้องพูดว่า traffic light นะ ถ้าเป็นสี่แยกใช่ไหมครับ สี่แยก traffic light ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามสี่แยกใช่ไหม สี่แยกก็จะเรียกว่าเป็น intersection intersection นะครับ ก็คือสี่แยก ตอนนี้เราก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ keep on moving little by little นั่นคือสาเหตุที่เราสามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ เพราะมันติดแบบไม่ไปไหนเลย ขยับไม่ได้เลย เอานะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็คงจะถึงที่หมายวันนี้แน่นอนครับ We will reach our destination within today for sure, right? Don't worry. เอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาเรียนรู้สถานการณ์จริงเกี่ยวกับรถติดในประเทศไทยกันเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ วิดีโอต่อๆไปของ Kru Bond นะครับ แจ้งข่าวนิดนึง ผมจะพยายามอัปเดตวิดีโอเอ่อสอนภาษาอังกฤษในเพจของเราเนี่ยทุกวันอาทิตย์ตอนประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ทุกวันอาทิตย์ประมาณ สี่โมงเย็นผมจะอัพวิดีโอขึ้นมานะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามชมวิดีโอของเราวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ในเพจของ Kru Bond ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าวิดีโอประเภทสอนภาษาอังกฤษแบบนี้รู้สึกว่ามีประโยชน์ดีนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆดูด้วยละกันนะครับผม บ๊ายบาย